สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับเป็น USB Tester นะครับหรือว่า USB Analysis นะครับผมนะครับหรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า USB Fast Charger Tester ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีฟังก์ชันที่สามารถตรวจเช็ค Protocol ของ Adapter นะครับที่เป็นมาตรฐานนะที่มีการฝังชิป e-market ไว้นะในตัวอุปกรณ์พวกนี้นะครับก็จะสามารถอ่านค่าได้นะครับว่าเจ้าอุปกรณ์ต่างๆที่เรามีเนี่ยมัน support การชาร์จแบบไหนบ้างนะครับผมนะครับโอเคครับก็ตัวนี้นะครับจะเป็นยี่ห้อของ Fnirsi นะผมไม่แน่ใจว่าผมอ่านถูกต้องหรือเปล่านะครับสะกดด้วย F N I R S I นะครับผมนะครับ Fnirsi เนาะนะครับรุ่น F N B ห้าแปด นะครับตัวนี้ก็หน้าตาน่าใช้ทีเดียวแล้วก็มีแพ็กเกจที่มีเคสมีอะไรปกป้องเอ่อทำมาสวยงามทีเดียวนะครับผมนะครับโอเคละยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับก็ผมจะเอามาลอง test แล้วก็รีวิวกับอุปกรณ์ทั้งหมดที่ผมพอจะมีนะไม่ว่าจะเป็นหัวชาร์จสายชาร์จอะไรอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมาลองรีวิวเบื้องต้นวิธีการใช้งานให้ดูว่ามันสามารถใช้งานอะไรได้บ้างนะครับผมนะครับโอเคนี้อันนี้ที่ผมซื้อมาก็คือเป็นกล่องแบบนี้เนาะนะครับอันนี้ก็เป็นตัวกล่องของเขานะครับผมนะครับนะด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ อ่านสเปคให้ฟังคร่าวๆนะครับตัวนี้นะครับจะมีสเปคนะครับผมนะครับ Monitor นะครับ voltage ได้ถึง สี่ถึงยี่สิบแปด โวลต์นะครับ อ่า monitor current ได้ max สุดก็คือ เจ็ด แอมป์นะครับผมแล้วก็ monitor power หรือว่า พี ดี นะได้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับผมนะครับ capacity ที่สามารถวัดได้นะครับอ่าได้ถึง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบจุดเก้าเก้า แอมป์นะครับก็เยอะมากเลยนะวัตต์นะครับที่สามารถวัดได้ก็เช่นเดียวกันนะครับผมนะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็มีฟังก์ชันในการ screen flip ก็คือหมุนหน้าจอโดยอัตโนมัตินะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันนะครับว่าสามารถใช้อะไรได้บ้างนะครับตัวนี้จะพิเศษนิดนึงนะครับคือสามารถเอ่อมอนิเตอร์ผ่านแอปได้นะครับผมในฝั่งของ Android นะในส่วนของ iOS ยังใช้ไม่ได้นะครับเท่าที่ผมลองมานะครับผมนะครับแล้วก็ในส่วนของ พี ซี นะครับสามารถต่อมอนิเตอร์ผ่าน พี ซี ได้เหมือน scope เลยนะเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับแล้วก็จะขึ้นหน้าจอให้ดูด้วยนะครับผมนะครับโอเคเดี๋ยวมาแกะดูข้างในกันครับ ครับพอเราแกะมานะครับเราก็จะเห็นตัวเครื่องเลยนะครับก็แพ็กเกจก็ไม่มีอะไรนะไม่มีคู่มือไม่มีอะไรนะครับผมแล้วก็มีใบรู้สึกอ่านี่จะมีใบตัวนี้นะครับเหมือนใบ คิว ซี ของเขานะที่เขาได้ทำการตรวจเช็คแล้วนะครับผมนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวเนื้องานกันนะครับตัวเนื้องานนะครับที่เห็นตอนนี้เลยนะครับก็ ก็คือดูแบบ คือผมมี USB Tester หลายตัวนะเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ อันนี้คือตัวก่อนนะครับที่ผมใช้อยู่นะครับก็ประมาณสัก ห้าหก ปีแล้วนะครับเนี่ย นะครับก็ใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็มีจอเหมือนกันนะ แต่ว่าแพ็กเกจอะไรก็ยังเปลือยๆแบบนี้อยู่นะครับผมนะครับครับซึ่งตอนนั้นนะครับเอ่อที่ซื้อตัวนี้มาเนี่ยมันยังไม่มีชาร์จแบบระบบใหม่ๆเช่น คิว สาม คิว สี่ อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอ่อ พี ดี นะครับตัวนี้ก็ไม่สามารถที่จะเช็คได้นะครับ เช็คได้แต่ ห้า โวลต์นะครับผมแล้วก็ เก้า โวลต์ปกตินะครับผมนะครับส่วนตัวนี้นะครับสามารถอ่านชิปของ eMaker ได้ด้วยนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวเครื่องนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นด้านหน้าเนาะนะครับ อันนี้เป็นด้านบนนะครับ ด้านบนจะมีปุ่มให้เลือกนะ select ก็คือซ้ายขวาแล้วก็กดโอเคหรือว่า enter ลงไปนะ ปุ่มข้างๆ ตรงนี้จะเป็นปุ่มย้อนนะครับ ปุ่ม back เนาะ ตัวนี้นะครับพอร์ตอันนี้จะใช้เฉพาะกับ พี ซี นะครับ ก็คือเสียบเพื่อจะอ่านค่ามอนิเตอร์นะครับผมนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเอ่อตัวนี้ผมเดาไว้ว่าน่าจะเป็นปุ่ม reset โปรแกรมนะครับครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถที่จะอัปเกรดเฟิร์มแวร์ได้นะครับผมให้เป็นเวอร์ชันใหม่ๆ ตามที่ตัวบริษัทเขาได้อัปเดตมารุ่นสมมติว่ามีรุ่นนี้แต่เป็นตัวใหม่นะครับ แล้วเป็นโปรแกรมตัวใหม่แล้วก็สามารถอัปเกรดตามได้นะครับผมนะครับ ก็ดีมากเลยนะครับอันนี้นะครับนะครับ แล้วก็มีบลูทูธนะครับ ตัวข้างหลังก็จะมีโลโก้นะครับ ตัวน็อตอะไรก็จะเป็นในส่วนของสเตนเลสสีดำหมดเลยนะครับผมนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ จะมีพอร์ตอยู่ สาม อันนะ อ่า อันนี้นะครับ พอร์ตสามอันนี้ก็จะมี Type C นะครับ Micro USB นะครับ แล้วก็ Type C อีกช่องหนึ่งนะครับผมนะครับ ต่อมาก็จะเป็น พี ดี Com นะครับ ก็คือเอาไว้เปิดปิดนะครับ ตัวสายชาร์จที่เอ่อเป็น High Power นะครับผมว่าว่าเราจะใช้ไม่ใช้แล้วก็ปิดจากตัวนี้ได้นะครับผมนะครับ ก็ไว้กันเวลาแบบเอ่อ voltage เกินเวลาเราเอาสาย พี ดี มาเสียบแล้วไปต่อพ่วงอย่างอื่นนะครับผมนะครับนะครับ Input จะมี สาม พอร์ต ก็คือมี USB A ตรงนี้ หนึ่ง พอร์ตนะครับ แล้วก็มี USB C USB เอ่อในส่วนของ USB Type B ด้วยนะครับเนี่ยครับมี สอง ช่องตรงนี้นะครับเป็น C กับ B แล้วก็เป็น A นะครับผมมี สาม ช่องที่เป็น Input นะครับ ส่วน Output ก็จะมี USB C นะครับผมนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ USB A อีกฝั่งหนึ่งนะตรงนี้นะครับผมนะครับจะประมาณนี้นะครับผมนะครับแล้วก็หน้าจอค่อนข้างที่ใหญ่ๆทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวผมลองเสียบเปิดให้ดูเบื้องต้นก่อนนะ ว่าหน้าจอเขาประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปลองวัดกันดูนะครับโอเคครับ อันนี้เป็นสายชาร์จที่ผมเอาไว้ชาร์จประจำอยู่นะ มันจะมีเป็นหม้อแปลงตัวใหญ่ๆอยู่นะครับผม ตัวนี้จะเป็น คิว สาม แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบเป็น USB in นะครับ เปิดมาหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นหน้าแรกของเขานะครับ หน้าจอเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนได้ทั้งหมด สี่ แบบนะครับ เป็นหน้าจอแสดงผลเป็นตัวเลขนะครับ แล้วก็มีแยกกลุ่มให้นะครับ เซฟไว้โปรไฟล์ไหน โปรไฟล์ไหน ได้ทั้งหมด สิบ โปรไฟล์นะครับ ผมก็จะบอกความจุบอกเอ่อ การชาร์จบอกวัตต์นะครับว่าสามารถชาร์จหรือว่าจ่ายแอมป์ได้เท่าไหร่จ่ายวัตต์เท่าไหร่นะครับ มีโวลต์มีอะไรแล้วก็ด้านล่างนี้จะเป็นบอกชนิดของสายที่เราเสียบอยู่นะครับผมต่อมาก็จะเป็น Apple จะเขียนไว้ว่า Apple สองจุดสี่ แอมป์ตัวนี้นะครับ อยู่ในโหมดที่ชาร์จ สองจุดสี่ แอมป์อยู่นะครับ ตอนนี้เนาะนะครับ แล้วก็ ตัวด้านข้างก็จะเป็นระบบ trigger นะ ตอนนี้ผมไม่ได้ปรับแต่งอะไรนะครับผมครับตรงตรงนี้นะครับก็จะบอกค่าโวลต์แอมป์วัตต์นะครับที่ออกทางด้าน output นะครับ ตรงนี้กับตรงนี้เนาะแล้วแต่เราจะเลือกเสียบนะครับผมถ้าเราเสียบ output ปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเลยนะครับผมแล้วก็เวลา flip จอนะครับเราแค่เอียงอย่างนี้นะครับเนี่ยมันจะ flip จอหงายให้อย่างนี้ครับ Flip ได้แค่บนกับล่างนะครับ อย่างนี้เนาะเนี่ยครับมันก็จะกลับให้อัตโนมัตินะครับผมนะครับโอเคครับต่อมานะครับ หน้าต่อมาก็จะเป็น กราฟครับนี่กราฟตรงนี้เนาะ นะครับกราฟก็สามารถเปลี่ยนได้นะเนี่ยครับกดค้างไว้นะ เวลาเราเปลี่ยนกราฟของหน้าจอนะครับ ตัวนี้จะเป็นดูไฟบวกของ D บวก D ลบนะครับ ขา D บวก D ลบของ USB นะครับ ตอนนี้มันนิ่งอยู่นะนะครับห้าโวลต์นะบวกลบนะครับ กดอีกทีนึงก็จะเป็น V bus นะครับผมนะครับ ที่จ่ายออกมาตอนนี้นะครับ กดอีกทีนึงก็จะเป็นโวลต์กับแอมนะ ตอนนี้แอมมันไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าแอมไม่ได้เสียบโหลดนะครับผมนะครับ กดอีกทีก็จะวนมาที่เดิมนะครับโวลต์ทับแอมนะตัวนี้นะ ที่ผมดูบ่อยๆนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นโหมดแอปพลิเคชันนะครับแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะเป็นเช็คได้ fast charge นะครับ มี static ก็คือสถิติในการชาร์จนะครับ กดเข้าไปปุ๊บมันก็จะบอกเลยครับว่านะครับเนี่ย ช่องที่หนึ่งหรือว่าเอ่อ channel หนึ่งเนี่ยเราชาร์จกระแสที่ออก output นะครับว่ามีค่าเท่าไหร่ แล้วก็วัตต์เท่าไหร่ เวลาที่เราชาร์จเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถเลือกโปรไฟล์ได้ทั้งหมด สิบ โปรไฟล์นะครับผมนะครับนะครับ ต่อมาก็เวลาเราจะกดลบหรืออะไรก็กดโอเคไปทีนึงนะ มันก็จะมีให้เลือกว่า set as record clean ก็คือลบออกนะครับผมนะครับ กดปุ่มนี้ก็คือ back กลับนะครับ นี่ครับ back กลับอย่างนี้เนาะ แล้วก็เลือกตัวนี้ได้นะครับ ดูความจุของแบตเตอรี่ได้นะครับขณะที่เรา ชาร์จเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเลือกเนี่ยครับ ตัวนี้มันก็จะมีกรุ๊ปนะครับกรุ๊ปก็คือโปรไฟล์เมื่อสักครู่นี้นะครับว่า อุปกรณ์ที่หนึ่งเนี่ยที่เราทำการชาร์จไว้เนี่ย มันจะ record ไว้ปุ๊บแล้วมันจะคำนวณนะครับผมเนี่ย ค่าค่าความเสื่อมแล้วก็ voltage ของแบตเตอรี่ก็ สามจุดเจ็ด โวลต์อยู่แล้วนะครับ อันนี้เขาตั้งไว้ที่ เก้าสิบ นะก็คือค่ากลางนะครับ ตอนนี้นะครับแบตล่าสุดที่ผมเสียบชาร์จไว้ก็ได้ประมาณเอ่อ ไม่ถึงนะแปดมิลลิแอมเองนะ อาจจะเสียบแป๊บเดียวนะเนี่ย อย่างนี้นะครับ จริงๆมันต้องขึ้นเป็นแอมเลยนะนะครับ เวลาเราชาร์จนะครับ เดี๋ยวผมลอง test ให้ดูนะครับ อันนี้นะ เดี๋ยวให้ดูฟังก์ชันคร่าวๆก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของเอ่อ offline record นะครับ อันนี้ก็คือเหมือนเราบันทึกกราฟเมื่อสักครู่นี้เก็บไว้นะครับเอ่อ channel หนึ่ง channel สองนะครับ ก็แล้วแต่เราเลือกขึ้นมาดูนะครับ แต่นี้ผมไม่ได้ไม่ได้กดบันทึกนะนะครับ Toolbox นะครับ ก็สามารถเลือกได้หลายอย่างครับ ครับ ตัวนี้จะเป็น Cable Resistance Detection นะครับ ก็คือเอาไว้ตรวจสอบค่าความต้านทานในสายนะครับ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะ เขาก็จะอ้างอิงนะครับว่า สี่สิบเอ็ด โวลต์ สอง แอมป์บ้างนะครับ แล้วแต่เราเลือกนะ เนี่ยครับ อย่างนี้คือผมยังไม่ได้ชาร์จนะ มันก็เลยขึ้น none อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดขึ้นชาร์จปุ๊บเนี่ย มันจะสามารถเช็คได้ว่าค่าของสายนะครับ ค่าความต้านทานของสายเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็น พี ดี Setter นะครับ ตัวนี้สามารถที่จะ control สื่อสารกับหม้อแปลง พี ดี ได้นะครับ ว่าอย่างเช่นปกติแล้วเวลาเราเสียบที่ชาร์จใช่ไหมครับเอ่อถ้าเป็นโทรศัพท์ที่เป็น พี ดี เนี่ยเขาจะคุยกันระหว่างเครื่องชาร์จนะครับกับโทรศัพท์เรานะครับเขาจะรู้กันเองว่าเออตอนนี้นะโทรศัพท์เราเป็น พี ดี นะ ตัวหม้อแปลงเนี่ยเขาก็จะเปิดในโหมดของ พี ดี หรือว่าเปิดไฟในโหมดของ พี ดี นั้นๆให้เหมาะสมกับเครื่องเรานะครับอ่าแต่ตัวนี้สามารถอ่ะเอ่อ control สั่งงาน พี ดี ได้อีกทีหนึ่งก็คือพูดง่ายๆคือเอาไว้ test ในโหมดต่างๆของ พี ดี นะครับว่าถ้าเราบังคับให้มันจ่าย ห้า โวลต์ เก้า โวลต์ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบ โวลต์เนี่ยมันสามารถจ่ายได้ไหมนะครับผมตาม สเปคของหม้อแปลงนั้นๆนะครับผมก็เป็นการ test เจ้าตัวหัวหม้อแปลงนั่นเองนะครับผมนะครับจะประมาณนี้นะครับ อันนี้ พี ดี converter นี่ผมไม่ได้ใช้นะ เหมือนกับเปลี่ยนจาก คิว สอง ให้เป็น พี ดี นะครับ บังคับบังคับโวลต์นะครับ บังคับให้ตัว คิว สอง เนี่ยจ่ายโวลต์ ให้เป็น พี ดี แทนนะครับผมเหมือนกับ step up อะไรประมาณอย่างนี้นะ ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับผมนะครับตัวนี้เป็น USB-C cable ก็เอาไว้วัดสาย USB-C ได้เหมือนกันนะครับ คล้ายๆกับตัว cable resistance นี่นะครับผมนะครับ ก็แต่ตัวนี้จะเป็น USB-C นะครับผม นะครับ Dash cable นี่ผมไม่แน่ใจนะว่าคืออะไรนะ น่าจะเป็นวัดค่ากระแสที่สามารถไหลผ่านตัวสายไฟได้นะครับเนี่ยตัวสายชาร์จอันนี้นะครับผมนะครับ แล้วก็มี setting ก็ทั่วไปครับเนี่ยครับตั้งค่า record เอ่อตั้งค่าความสว่างได้แล้วก็ standby ได้นะครับ เวลาในการดับหน้าจอนะครับผมแล้วก็ตั้งในส่วนของเอ่อหน่วยต่างๆนะครับผมนะครับ ความเร็วในการ refresh หน้าจอนะครับในการแสดงผลก็เลือกได้นะครับ มีภาษา มี G sensor นะครับ start page นะครับ แล้วก็ปิดเปิดเสียงอะไรอย่างนี้นะครับผม อันนี้จะเป็นในส่วนของ Record นะครับ ในโหมด Record นี่ก็จะสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเป็น Curve Record Time แล้วตอนนี้แต่ Standard ก็จะ off ไว้นะครับ Lower Record Curve ก็ ห้าสิบ มิลลิแอมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ให้เราบันทึกอะไรแต่ผมไม่ได้เปิดไว้นะ พวกนี้ก็คือเป็น standard หมดนะครับผม Trigger ก็เหมือนกันครับ Trigger ก็สามารถ ปรับตั้งได้นะครับผมว่าเริ่มต้นเนี่ยเราจะให้ boot dash หรือว่าเป็นบูตเป็นของ Apple ก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าเราจะสั่งงานตัวนี้นะ แต่อันนี้คือ standard เขา off ไว้ผมก็จะ off ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า ยังไม่รู้จุดประสงค์ในการใช้งานที่แน่นอนนะว่าจะเอาไปทำอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นตั้งค่าโรงงานนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวเฟิร์มแวร์นะครับผมที่ อยู่ในเครื่องเราตัวนี้จะเป็น ศูนย์จุดหกแปด แล้วนะ ผมมีคลิปนะครับที่ผมทำวิธีการอัปเกรดไว้ก่อนนะ เพราะตอนที่ผมซื้อมามันเป็น ศูนย์จุดหกสาม นะก็ลองลองย้อนกลับไปดูสักคลิปสองคลิปนะครับ จะอยู่ไม่เกินนี้นะครับ จะมีวิธีการอัปเกรดเจ้าเครื่องนี้อยู่นะครับ ว่าเอ่ออัปเกรดยังไงบ้างนะครับผมนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ในส่วนของหน้าแอปพลิเคชันเนาะแล้วก็ Toolbox อ่ะ Toolbox ดูดูไปแล้วเนาะ อ่ะ Fast Charging นะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะตัวนี้นะ ให้ดูหน้าแอปพลิเคชันก่อนนะครับ อ่ะต่อมาก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอที่บอกโวลต์แอมป์วัตต์นะครับ แค่นี้เองนะครับ temperature เท่าไหร่ ก็คืออุณหภูมิของเจ้าตัวเครื่องนี้นะ ไม่ใช่อุณหภูมิสายนะครับผมนะครับ แล้วกดทีนึงจะหยุด กดอีกทีนึงจะวิ่งนะครับ คือกดไว้ดูนะว่าค่าเท่าไหร่นะครับผมนะครับ โอเค แล้วก็กลับมาหน้าเดิมนะครับ ตรงนี้เราก็กดสามารถกดเข้าไปที่จะเปลี่ยนได้นะครับ กดเป็น next group ก็คือมันจะขึ้นเป็นกรุ๊ปที่สองอย่างเงี้ย ตัวนี้นะครับเราจะเห็นอยู่ว่ามันเป็นหนึ่งทับสิบนะ เดี๋ยวผมจะกดแล้วผมจะกด next group นะ มันก็จะเปลี่ยนเป็นสองทับสิบก็คือไปอยู่ในโปรแกรมที่สองนะครับที่เราจะให้มันบันทึกลงไปนะครับ ว่าอาจจะเป็นเครื่องที่สองนะครับที่เราเอาไป test อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็สามารถเลือกเก็บค่าได้ทั้งหมดสิบ สิบค่านะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้ผมจะ back กลับไปเหมือนเดิมเป็นกลุ่มที่หนึ่งนะครับ ก็คือ last group นะนะครับกลุ่มที่หนึ่งนะครับผมนะครับ ก็จะมี start offline นะครับเนี่ย start offline ก็เมื่อสักครู่นี้ที่ให้ดูที่เป็นกราฟอะครับว่ามัน record เอ่อ offline กราฟไว้นะครับ ให้เราย้อนกลับไปดูได้นะนะครับ แล้วก็เป็น clear offline graph นะครับผมแล้วก็เป็น start limit ตัวนี้นะครับว่า อาจจะตั้งเวลาไว้ได้นะครับว่าถ้าเกิดมันชาร์จเกินสองชั่วโมงเงี้ยให้มันมีเสียงเตือนขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมนะครับหน้าเมนูก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลอง test กันดูจริงๆว่าเออจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมมาลองเริ่ม test จากตัวอ่ะสายนี้ก่อนเลยแล้วกันสายตัวนี้จะเป็นสายที่ผมชาร์จเออเป็น คิว สาม อยู่แล้วนะเดี๋ยวผมจะลอง test นะครับอันนี้คือเรายังไม่ได้ชาร์จนะครับแต่ผมจะ test อย่างเดียวนะ test สายก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยเสียบชาร์จนะครับผมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลอง test นะครับก็เข้ามาที่แอปพลิเคชันนะครับกด enter เข้าไปทีนึงแล้วก็เลือก fast charge นะครับกดเข้าไปเลยครับ แล้วเขาก็จะขึ้นตัวแดงๆขึ้นมานะว่า fast charging function will apply high voltage นะครับผมนะครับก็เขาบอกให้เราถอดอุปกรณ์ทั้งหมดนะที่เป็นที่ต่อกับ output ตรงนี้ออกให้หมดนะครับเหลือแต่ input ตัวนี้นะเพื่อป้องกันไฟที่มันแรงแรงเกินออกไปแล้วเดี๋ยวอาจจะทำให้โทรศัพท์เราพังได้นะครับผมก็กดโอเคนะครับ ready ผมพร้อมแล้วนะครับผมก็จะ test เลยนะครับ เดี๋ยวรอมันขึ้นนะครับเนี่ยมันก็จะขึ้นบอกหมดนะครับว่าไอตัวสายที่ผมเสียบชาร์จเนี่ยหม้อแปลงเนี่ยเขาสามารถใช้งานในโหมดไหนได้บ้างนะครับ ตัวอะแดปเตอร์ตอนนี้ที่ผมเสียบอยู่นะครับเขาจะมีในฝั่งของ คิว สอง กับ คิว สาม นะนะครับเป็นชาร์จธรรมดากับชาร์จไวนะครับอันนี้คือคือผมเสียบในช่องธรรมดานะจะสังเกตได้ว่ามันจะขึ้นเป็น Apple ห้า ห้าโวลต์ สองจุดสี่ แอมป์นะครับแล้วก็เป็น ดี ซี พี ห้าโวลต์ หนึ่งจุดห้า ก็คือเป็นชาร์จพวก Samsung ธรรมดาอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยแล้วก็ในโหมดของห้าโวลต์ สอง สองจุดสี่ แอมป์ก็เป็นของ Apple ปกตินะครับจะได้แค่สองโหมดนี้นะก็คือถ้าเราเสียบช่องนี้ไฟจะออกแค่สองโหมดนี้เท่านั้นนะครับผมนะครับ พี ดี พี ดี ไม่ได้นะครับผมนะครับโอเคต่อมาเดี๋ยวผมจะเลื่อนเปลี่ยนช่องนะเป็นช่องที่เป็น คิว สามจุดศูนย์ นะนะครับมันจะมีเก้าโวลต์ด้วยนะเดี๋ยวอันนี้ผมเพิ่มขึ้นมาแล้วนะผมถอดแล้วผมเปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนช่องแล้วนะผมจะกดอีกทีนึงนะครับ โอเคนะผมก็กดให้มัน test เลยครับ อ่ามาแล้วเห็นไหมว่ามันต่างกับเมื่อกี้นะนะครับเมื่อกี้มันจะขึ้นแค่สองอันก็คือเป็นห้าโวลต์นะครับ สองจุดสี่ กับห้าโวลต์ หนึ่งจุดห้า นะตอนนี้มีเพิ่มขึ้นมาเป็น Samsung เอ เอฟ ซี ก็คือเป็น Adaptive Fast Charging นะครับผมนะครับขึ้นมาที่เก้าโวลต์แล้วก็เป็นหัวเว่ย อันนี้น่าจะเป็น Fast เหมือนกันนะห้าโวลต์เก้าโวลต์ก็เลือกโหมดได้นะครับต่อมาก็จะเป็นเนี่ย คิว สอง คิว สาม ขึ้นหมดเลย คิว สอง ก็ได้ห้าโวลต์เก้าโวลต์สิบสองโวลต์ส่วน คิว สาม เนี่ยชาร์จเร็วสุดจะได้ สิบสองจุดห้า โวลต์ Vmax นะครับผมนะเห็นไหมสามารถสามารถอ่านได้หมดเลยนะว่าตัวอะแดปเตอร์ของเราเนี่ยมันสามารถจ่ายไฟได้เยอะได้น้อยขนาดไหนนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองเอ่อเสียบชาร์จกับโทรศัพท์ให้ดูนะครับ ก็ทำการเสียบเป็น ยู เอส บี ซี ก็ได้เนาะเร็วหน่อย ปึ๊บ Input ก็คือเลือกได้นะครับว่าจะเอาเป็น ยู เอส บี Type A ก็ได้นะหรือว่าเป็นตัวตรงนี้ก็ได้นะครับผมนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะ back ออกไปนะแล้วผมจะทำการ เสียบชาร์จปกตินะครับแล้วก็เลื่อนมาที่โหมดหน้านี้นะครับผมนะครับผมก็จะทำการเสียบชาร์จเนาะ อ่ะนะครับผมก็จะเสียบ อันนี้เป็น output นะครับ output จะมี สอง อันก็คือมีตัวนี้กับด้านข้างที่เป็น ยู เอส บี A นะครับ ผมใช้ ยู เอส บี C นะ เสียบปุ๊บ นะครับ แล้วผมก็จะเอา iPhone ผมเสียบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะขึ้นยังไงนะ โอเค ตอนนี้ชาร์จแล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องผมติดขึ้นชาร์จขึ้นมาแล้วนะ นี่นะครับ ชาร์จอยู่นะ นะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าตอนนี้ตัวเอ่อ power bank ของผมนะครับ จ่ายไฟอยู่ที่ เจ็ด วัตต์นะ เห็นไหม เจ็ด วัตต์นะครับผมนะครับ แล้วก็จะขึ้นมา บอกด้วยนะว่า เอ่ออยู่ในโหมดของ สองจุดศูนย์ นะ สอง แอมป์นะครับ Samsung สองจุดศูนย์ แอมป์ แล้วก็ ดี ซี พี ที่ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนี่ย ก็จะขึ้นที่ หนึ่งจุดห้า เห็นไหมสังเกตที่แอมป์ครับ แอมป์เขาจะขึ้นที่ หนึ่งจุดห้า แอมป์เห็นไหมฮะ เพราะว่าตัวนี้มันขึ้นอยู่นะเนี่ย ดี ซี พี หนึ่งจุดห้า เมื่อกี้ที่เขาขึ้นอยู่นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ อ่าส่วนความจุนะ capacity นะ อยู่ตรงนี้นะ ความจุของแบตที่เราจ่ายเข้าไปนะครับผมนะครับ ตอนนี้เราสามารถเช็คความจุของแบตเตอรี่ได้นะครับ สมมุติว่าอันเนี้ยอันนี้คือผมยังชาร์จไม่นานนะ สมมุติว่าถ้าผมชาร์จตั้งแต่ทิ้งโทรศัพท์ไว้เลยนะ แบบว่าให้แบบ เออเหลือสัก ห้าหกเปอร์เซ็นต์นะ แล้วผมก็มาเสียบชาร์จใช่ไหมครับ แล้วก็กดออกมานะ ออกมาหน้านี้ครับ หน้าแอปพลิเคชันนะครับ ครับ แล้วก็กดเข้าไปที่เอ่อ static นะครับ ตัวนี้นะ สถิตินะ แล้วก็ดูที่แบตเตอรี่นะครับ capacitive นะ capacity เนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยนะ ความจุตรงนี้นะครับเนี่ย แอมก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยนะครับผมนะครับ ตอนนี้ได้ สี่สิบห้า สี่สิบหก มิลลิแอมแล้วนะครับผมนะครับ ส่วนวัตต์ก็ได้ประมาณ ศูนย์จุดสองสาม ศูนย์จุดสองเจ็ด นะ เขาจะเอามาคำนวณเป็นตัวโวลต์กับค่าความเสื่อมตรงนี้นะ ออกไปนะครับ ตรงนี้เราก็ตั้งได้นะ แต่มาตรฐานตั้งไว้อยู่ เก้าสิบ นะครับ ก็จะบอกความจุของตอนนี้ความจุของแบตเตอรี่ที่เราเอ่อ ใส่เข้าไปเนี่ย แบตเตอรี่สามารถเก็บความจุได้ถึง หกสิบห้า มิลลิแอมแล้วนะครับ ที่เก็บเข้าไปในเครื่องเรานะครับผมนะ เนี่ยครับ ถ้าเราวัดจนเสร็จเลยตัวเลขนี้มันจะหยุดนะครับ แล้วเราก็สามารถดูจากตัวเลขนี้ได้นะครับ ว่าแบตเตอรี่เราเนี่ยมีความจุคร่าวๆประมาณเท่าไหร่นะ เช็คได้จากตรงนี้เลยนะครับผมนะครับ โอเค ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คกันในส่วนของความต้านทานในสายดูบ้างนะครับ ว่ามันจะขึ้นไหมนะนะครับ อ่าสมมติผมกดตรงนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะกดเป็นตรงนี้นะ เมื่อเราเข้าหน้าเมนูมาแล้วนะ Cable Resistance Detection นะครับผมนะครับ พอกดเข้าไปทีนึง ตอนนี้สายที่ผมเสียบเนี่ยเป็นเอ่อของ iPhone อยู่นะครับ Apple เนาะ ผมก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือก reference นะครับ เราเลือกได้เนาะ เนี่ยครับ เราจะเลือก reference กี่แอมป์กี่โวลต์ก็ได้นะ เนี่ยมันก็จะขึ้นบอกประมาณนี้นะเห็นไหม หนึ่งมิลลิโอห์มสิบสามมิลลิโอห์มนะครับเนี่ย นะครับก็จะเช็คความต้านทานในสายได้นะครับ ถ้าความต้านทานในสายมากนั่นหมายความว่าเอ่อโวลต์มันจะไปตกคร่อมที่สายเยอะนะครับผมนะครับ แล้วเอ่อกำลังไฟฟ้ามันก็จะไปหาที่โทรศัพท์เราน้อยนะ เหมือนมันไป drop ที่สายนะครับ ถ้าโอห์มน้อยๆก็คือยิ่งดีนะครับ นี่นะครับ น้อยมากเลยนะ เป็นมิลลิโอห์มนะครับ เนี่ยนิดเดียวเองนะครับ นะครับ เขาเหมือนกับเอาค่า reference นะที่มันเคยขึ้นมาตรงข้างล่างครับ ค่าค่า real time ตรงเนี้ยไปคำนวณหาความต่างของเอ่อโวลต์กับกระแสนะครับ ออกมาเป็นโอห์มเนาะเนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันต่อไปกันนะครับผมนะครับ อ่ะ อันนี้ออกมาหน้าเดิมนะครับ หน้าที่ชาร์จนะ จะเป็นแบบนี้เนาะนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นกราฟเนาะเนี่ยครับ กราฟมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ใช้งานง่ายนะ แล้วก็ดูง่าย อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่เอาไว้มอนิเตอร์นะครับผมนะครับ แบบนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองอให้ดูผ่านแอปนะครับผมนะครับ แอปที่ใช้นะครับ ก็ดาวน์โหลดได้ในตัวของหน้าเว็บเขานะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ หน้าที่เป็นหน้าเว็บของเขานะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ หรือว่าอาจจะเข้าไป search ตัวนี้ก็ได้ครับ Fnirsi ตัวนี้นะ แอปตัวนี้นะครับ พอกดเข้าไปนะครับ อ่ะ นี่นะครับ หน้าจอมันจะขึ้นเป็นกราฟขึ้นมาแบบนี้ เดี๋ยวผมจะกด run นะครับ พอผมกด run ปุ๊บ อ่ะ มาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ กด run ปุ๊บมันจะขึ้นเลยนะครับ เนี่ยกราฟมันก็จะขึ้น เราสามารถดูมอนิเตอร์ผ่านโทรศัพท์ได้นะ เห็นไหมนี่ครับ จะประมาณนี้นะครับ บอกได้หมดเลยนะ เนี่ยก็จะมีบอกหมดเลยโวลต์ current วัตต์นะครับผมนะครับ แล้วก็เตือนตั้งเตือนได้นะครับผม นี่มี capacitor ด้วย นี่ครับ มีบอกความจุ capacity ด้วยนะ ตรงนี้นะครับผม เนี่ยแบตเตอรี่ capacity ก็กดเข้าไปดูได้นะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้คือกดเข้าไปดู มันจะดูง่ายกว่าเจ้าตัวในแอปของตัวเครื่องนี้นะครับ เพราะว่ามันขึ้นมาทีเดียวหมดเลย สิบ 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 channel นะ หรือว่า สิบ ช่องที่เราเอ่อตั้งค่าไว้นะครับ เนี่ย ตอนนี้ผมใช้อยู่ช่องที่หนึ่งเป็นกรุ๊ปที่หนึ่งนะครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นบอกตอนนี้ชาร์จอยู่นะครับ มีความจุอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด มิลลิแอมป์เพราะเพิ่งเสียบไปเมื่อกี้เองนะนะครับ นะครับ trigger เนี่ยตั้งได้หมดเลยนะครับ นะครับ อย่างเนี้ยเราก็สามารถบังคับได้นะว่าให้เจ้าตัว power bank ผมอะไปออกเป็นเอ่อระบบไหนนะครับ เนี่ยสามถึงยี่สิบนะครับ เป็นห้า เก้า สิบสองก็ได้ แต่ตอนนี้มันเป็น คิว สอง อยู่นะครับ ตัวนี้เป็น คิว สอง นะ มันก็จะขึ้นแค่เอ่อห้า เก้า สิบสอง ยี่สิบนะ ผมตั้งไว้ตรงนี้นะครับผมนะครับ ก็เราสามารถเปลี่ยน trigger ได้นะ ว่าเราจะบังคับให้ตัวเอ่อ power supply เราจ่ายตัวเอ่อแอมป์โวลต์เท่าไหร่ออกมานะครับผมนะครับ อ่า ปรับ อันนี้ปรับกราฟนะครับ ดูได้ว่า channel ไหนนะนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ใช้งานได้สะดวกแล้วก็เอ่อความเร็วในการมอนิเตอร์ค่อนข้างที่จะไวทีเดียวนะครับ เนี่ยมันก็ขึ้นตามเลยนะ ผมเทียบให้ดูนะครับเนี่ยขึ้นตามเลยนะนะครับ เร็วเลยครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการมอนิเตอร์ผ่านเจ้าตัวมือถือนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูในคอมด้วยนะ แต่เดี๋ยวก่อนจะไปเนี่ยผมขอเอาลองเอาตัวหม้อแปลงที่ผมพอจะมีอยู่ตอนนี้นะนะครับ ทั้งหมดนี้เลยนะ เดี๋ยวจะเอามาลอง test ให้ดูว่าเมื่อเรา test ในส่วนของ Protocol แล้วนะครับ มันจะขึ้นอะไรบ้างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปลองกันดูครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับผมนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยเขียนว่า คิว สาม นะ คิว สามจุดศูนย์ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะขึ้นจริงไหมนะครับผมนะครับ เป็น คิว ซี สามจุดศูนย์ เนาะนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเสียบนะครับ ก็เอาตัวเนี้ยนะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้ก็ได้นะ หรือว่าเสียบผ่านสายก็ได้ ก็เดี๋ยวผมเสียบผ่านสายแล้วกันนะครับ จะได้ดูง่ายๆหน่อยนะครับ แล้วก็เข้าตรงนี้เนาะนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ เดี๋ยวไฟก็จะขึ้นแบบนี้นะ แล้วก็เข้าไปที่ตัวของหน้าจอในโหมดของแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็กดเข้าไปทีนึงเลือก Fast Charge นะครับ แล้วก็กด test ได้เลยนะครับ Automatic Detection นะนะครับ รอสักครู่หนึ่งครับ อ่า ขึ้นนะครับ นี่แสดงว่าหม้อแปลงตรงตามสเปคนะครับ นี่ขึ้น คิว สาม สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า โวลต์ max นะครับ เนี่ยนะครับ นะครับ แล้วก็ขึ้น คิว สอง ด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ในส่วนของ Samsung ได้อีกนะครับ เอ เอฟ ซี นะ เก้า โวลต์ก็ได้นะครับ Huawei ห้า โวลต์ เก้า โวลต์นะครับ ก็จะขึ้นทุกโหมดเลยนะ ยกเว้น พี ดี นะครับ เพราะตอนนี้ยังไม่ใช่ พี ดี เนาะนะครับ แล้วก็ต่อมาเดี๋ยวผมจะลอง test ในส่วนของที่เป็น พี ดี ให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นสายโน้ตบุ๊กผมนะ สายแบบนี้นะครับ ของ Lenovo นะ เป็นตัวสเปคหม้อแปลงเขียนไว้ที่ เก้าสิบห้า วัตต์นะ เดี๋ยวผมจะเสียบเข้าไปเลยนะครับ แล้วผมก็จะเปิดตรงนี้ด้วยนะ เปิด พี ดี on ไว้นะครับผมนะครับ แล้วก็เสียบตรงนี้เข้าไปนะนะครับ เดี๋ยวดูว่าตัวหน้าจอเขาจะขึ้นอะไรมาบ้างนะครับผมนะครับ นะครับ โอเคนะครับ ผมจะกด test นะครับ เดี๋ยวสายมันสั้นครับ ผมจะกด test นะ หนึ่ง สอง สาม test แล้วนะครับ อ่ะมาแล้วนะครับ นี่ พี ดี สาม อันแรกเลยนะ เห็นไหมนะครับ พี ดี สามจุดศูนย์ เก้าสิบห้า วัตต์นะครับ ซึ่งออกมาเต็มเลยนะครับผมนะครับ นี่เป็น พี ดี สามจุดศูนย์ เก้าสิบห้า วัตต์นะ บรรทัดแรกเลยนะครับ ก็คือหม้อแปลงตัวนี้นะครับ ออกเต็ม max ก็คือ เก้าสิบห้า วัตต์ก็ตรงตามสเปคเลยนะครับผมนะครับนะ แล้วก็สามารถออกเป็น ห้า โวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์ได้ด้วยนะครับผม นี่ขึ้น คิว ซี สี่ แล้วเห็นไหม คิว ซี สี่ ขึ้นมาแล้วนะ ก็คือตอนนี้ก็คือเร็วสุดที่ คิว ซี สี่ แล้วนะนะครับ ของสายเส้นนี้นะครับผมนะครับ เป็น Thunderbolt นะ ชาร์จไวนะครับผมนะครับ เพราะว่าเครื่อง Lenovo ผมเนี่ยมันมีโหมดชาร์จไวอยู่นะ เนี่ยครับ ขึ้น คิว ซี สี่ มาเลยนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ตามสเปคนะครับ นี่แบบนี้เนาะ ตัวอย่างนะครับ แบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็นหนึ่ง หนึ่งแอมป์นะ ตัวนี้เป็นหนึ่งแอมป์เดี๋ยวมาดูกันว่า ห้าโวลต์ หนึ่งแอมป์ของ Apple นะครับ ตัวแรกเลยเดี๋ยวผมจะลอง test ดูนะครับ ว่ามันจะขึ้นแบบไหนเนาะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะขึ้นอะไรบ้างนะครับ อ่า ขึ้น ห้าโวลต์ หนึ่งแอมป์จริงๆ ตรงตามสเปคเลยเนาะ นี่ครับ นอกนั้นก็จะชาร์จไม่ได้แล้ว เป็นตัวแดงหมดเลยนะ โอเค ต่อมาเป็นตัว สิบสอง วัตต์นะครับ ไม่รู้ถึงก่อนนะ เดี๋ยวลองดูที่เอาไว้ชาร์จพวก iPad นะครับ แบบนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะเสียบไว้แบบนี้ ปึ๊บ นะครับ โอเค แล้วผมจะกด Run Test นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาลองดูกันครับ อ่า ขึ้นมาแล้ว ห้าโวลต์ สองจุดสี่ นะครับผมนะครับ สองจุดสี่ แอมป์จะได้ สิบสอง วัตต์ไหม เดี๋ยวลองคูณดู สองจุดสี่ สองจุดสี่ P เท่ากับ V คูณ I สองจุดสี่ คูณ ห้า อ่ะ สิบสอง วัตต์นะครับ พอดีเลยนะครับ ขึ้น สิบสอง วัตต์พอดีนะครับ ก็แสดงว่าหม้อแปลงตัวนี้นะครับ เอ่อ ตรงสเปคนะครับผมนะครับ นะครับ โอเค ต่อมานะครับ จะเป็นในส่วนของ เอ่อ หม้อแปลงของตัว เอ เอฟ ซี นะ ผมไม่รู้ว่าตัวนี้จะขึ้นไหมนะ ลองดูก่อนนะครับ อยากรู้เหมือนกันต้องลองครับ นะครับ แล้วก็ run test เลยครับ อ่ะ นะครับ พี ดี non นะ ออกมาเป็นตัว ดี ซี พี ห้า ห้าโวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ นี่เป็น คิว สอง นะครับ ห้าโวลต์ เก้าโวลต์นะ ตัวนี้เป็น คิว สอง นะ เป็น Adaptive Fast Fast Charge นะครับผมนะครับ อ่ะ ผมเพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับ ตอนที่เราเสียบชาร์จเพื่อที่เราจะต่อเข้าคอมนะครับ ก่อนต่อเข้าคอมเนี่ยเราก็เสียบชาร์จไปปกติเลยนะครับ อันนี้ต่อเข้าตรงนี้เนาะ แล้วก็เอาสายของ เอ่อ โทรศัพท์นะครับ มาเสียบชาร์จเลยนะครับ เหมือนเดิมครับ ให้มันขึ้น ให้มันขึ้นหน้าที่เป็นในส่วนของตัวแสดงผลไว้นะครับ แบบนี้เนาะนะครับ แล้วก็เอา เอ่อ สาย Micro USB ตัวนี้นะ ที่เป็น Data นะครับ เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์เราแล้วก็เปิดโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวเข้าไปที่โปรแกรมเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าเข้าเว็บไหนไปดาวน์โหลดแอปนะครับผมนะครับ แล้วเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะวิธีการต่อนะครับ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ เอ่อ หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับผมนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ก็ให้เรา search ที่ Google นะว่า เอ่อ Fnirsi นะครับ F N I R S I นะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ เว็บของเขาจะเป็นเว็บนี้นะ นะครับ fnirsi dot com slash cn ก็คือจีนนะครับ เข้าไปก่อนเนาะนะครับ แล้วก็เลือกที่มุมนี้นะ เปลี่ยนภาษาให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกข้างล่างนะ ลงมานะครับ Support and Download นะครับ นี่ อันนี้เนาะ เลือก Support and Download คลิกเข้าไปทีนึงนะครับผมนะครับ เราก็กดเข้ามาที่ตัวของ USB Tester นะ เราก็เลือกอุปกรณ์ที่เราต้องการนะครับ เลือก USB Tester ตรงนี้นะครับ กดเข้ามาทีนึงนะครับผมปุ๊บ มันก็จะขึ้นข้างล่างขึ้นมานะครับ ผมก็จะเลือก พี ซี Software นะครับ เนี่ยครับ พอกดปุ๊บมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ เราก็กดดาวน์โหลดมานะครับผม ถ้ากดตรงนี้ดาวน์โหลดก็คือเป็นคู่มือนะ ให้เรากดตรงนี้นะครับ พอกดปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีลิงก์ให้เราขึ้นมาดาวน์โหลด แล้วก็จะเข้าไปที่คอมพิวเตอร์เรานี่ครับ เป็นไฟล์อย่างนี้นะ พอเราแตกซิปปุ๊บเนี่ย อันนี้คือผมเปลี่ยนชื่อแล้วนะ จริงๆมันจะเป็นชื่อภาษาจีนอะไรไม่รู้นะครับ ผมเป็นเปลี่ยนเป็นชื่อเอ่อของอุปกรณ์ที่เราเข้าใจได้นะครับ พอเรากดปุ๊บเนี่ย ผมก็แตกซิปออกมานะ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ มันก็จะมีไอคอนตัวนี้ครับขึ้นมานะว่า USB Meter นะครับ ตัวนี้นะครับผมนะครับ ผมก็กดคลิกขวาแล้วก็ run as นะครับนะครับ แล้วก็เลือก yes นะครับ พอขึ้นมาปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมา ตอนนี้ยังยังเห็นว่ามันไม่มีอะไรใช่ไหมครับ ครับ โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็เอาสาย USB นะครับ ต่อเข้ากับ USB Tester ของเราในช่องของ พี ซี USB นะครับผมนะ เดี๋ยวผมก็จะเสียบเลยนะ หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ นะครับ เดี๋ยวพอผมเสียบปุ๊บเนี่ย หน้าจอมันจะขึ้นขึ้นมาเลยนะ อ่า นี่ครับ พอผมเสียบปุ๊บมันก็จะขึ้นมาหมดเลยนะครับ ตอนนี้นะ ผมนะครับ จากนั้นนะครับ จะสังเกตได้ว่าตัว Monitor เนี่ยเขาจะทำการ เอ่อ มาขึ้นที่หน้าจอคอมพิวเตอร์เราแล้วนะครับ เนี่ยเขาจะบอกหมดเลยนะครับ โวลต์เท่าไหร่ แอมป์เท่าไหร่ power เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ เอ่อ อยู่ในโหมดของอะไรบ้างนะครับผมนะครับ แล้วก็บอก เอ่อ ความต้านทานของตัวโหลดด้วยนะ อันนี้เป็น เป็น เอ่อ ค่า resistance ของตัวโหลดนะครับ แล้วก็อุณหภูมิที่ อยู่ในตัวของ USB Tester นะครับ สามารถเปลี่ยนได้เป็นฟาเรนไฮต์หรือว่าองศาเซลเซียสนะครับผม แล้วก็ตั้งเอ่อ alarm เกี่ยวกับโวลต์แอมป์แล้วก็ power ได้นะครับผมนะครับ ส่วนหน้าจอตรงนี้นะครับ เอาไว้บันทึกกราฟนะครับอ่ะแล้วผมกดเป็นตัว create งานขึ้นมาใหม่แล้วผมจะกดนะครับเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นกราฟแบบนี้เลยนะ เห็นไหม นะครับ คือเอาไว้วิเคราะห์ ตัวโหลดของเราหรือว่าตัวหม้อแปลงของเราในการจ่ายไฟได้เลยนะครับผมซึ่งถือว่าโอเคมากๆเลยนะแล้วยังสามารถเพิ่มข้อมูลได้ด้วยนะครับ ว่าจะเอาเป็นโวลต์อย่างเดียวแอมป์อย่างเดียวหรือว่าโวลต์แอมป์แล้วก็เป็นไฟบวกนะครับ D บวก D ลบอะไรอย่างนี้นะครับ ได้หมดเลยนะ แล้วก็มีความจุด้วยนะครับผมนะครับ ส่วนอันนี้เป็นหน้าต่างแรกนะครับ ก็คือเป็น base ก็คือเป็นพื้นฐานนะครับ ต่อมาจะเป็น Protocol นะคล้ายๆกับในตัวเครื่องที่เราไปปรับนะครับ ว่าให้มัน trigger แบบไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คิว ซี สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ นะครับ เป็นหัวเว่ยเป็น Samsung เอ เอฟ ซี ก็สามารถปรับได้เช่นกันนะครับ เนี่ยก็สามารถเลือกได้หมดนะ มันจะปรับโวลต์ปรับอะไรได้ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใช้นะ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ผมก็ฟังก์ชันก็จะมีให้เราเลือกอยู่นะครับผม แล้วก็ต่อมาในส่วนของ System นะ System ก็จะมีบอกชื่อโมเดลนะครับ แล้วก็ในส่วนของเวอร์ชันนะครับ นี่นะครับ เป็น ศูนย์จุดหกแปด แล้วนะครับ ตรงนี้สามารถอัปเกรดได้นะครับ ก็ไปดาวน์โหลดไฟล์ได้นะครับ ในเว็บของเขานะ ส่วนวิธีการดาวน์โหลดหรือว่าวิธีการอัปเกรดเนี่ย ผมก็มีทำคลิปไปแล้ว ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ ในส่วนของวิธีการอัปเกรดนะครับผมนะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะ ก็อันนี้ก็เอาไว้มอนิเตอร์ในส่วนของหน้าจอคอมพิวเตอร์ได้ด้วย จะเห็นว่าสะดวกมากๆเลยนะครับผมเนี่ยนะครับ ครับก็ลองดูคลิปผมเป็น guideline ได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆที่กำลังมองหาเจ้าตัว USB Analysis รุ่นนี้อยู่นะครับ หรือว่า USB Tester นั่นเองนะครับผมนะครับ ก็โอเคเลยดีทีเดียวนะ แล้วก็สามารถที่จะอัปเกรดเฟิร์มแวร์ได้ด้วยนะครับผมนะครับ ก็ดีเลยนะครับผมนะครับเผื่อมีเวอร์ชันใหม่ๆมาแล้วก็ไปอัพได้นะครับผมนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับรีวิวเจ้าตัว Fnirsi USB Tester FNB ห้าแปด ตัวนี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว